สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ เห็น เป็นช่องๆเนี่ย คืออะไรนะครับ คืออย่างนี้ ไอ้ที่ช่องๆเนี่ยคือแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ตะกั่วกรดแบตเตอรี่ ตอนเนี้ย แบตเตอรี่นะครับเป็นหนึ่งปัจจัยที่มีความสำคัญ ที่สุดนะครับหลังจาก ราคาแผงโซล่าเซลล์มีการปรับ ตัวลดลงค่อนข้างเยอะนะครับก็คือ สามารถจับต้องได้แล้วนะครับแผงหนึ่งก็ 2,000 กว่าบาท 3,000 ต้นๆก็มีให้เห็นละที่300 วัตต์ 340 วัตต์นะครับ ส่วนที่ยังเป็นปัญหาอยู่ก็คือ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ยังมีปัญหาเพราะว่าการที่จะ ใช้โซล่าเซลล์ ตรงๆ ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ในด้านของ สภาพแวดล้อมก็คือแสง นะครับ โซล่าเซลล์เนี่ยก็คือถ้ามีแสงเขาก็มีไฟ แต่วันไหนไม่มีแสงเขาก็ไม่มีไฟ หรือว่า ตอนกลางคืนเขาก็ไม่สามารถที่จะ ทำงานได้ดังนั้นแล้ว สิ่งที่ทำงานเกี่ยวเนื่องกันก็คือแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ตัวเนี้ย ผมจะ รวมไปเลยถึงไอตัว Deep Cycle Deep Cycle กับแบตมันก็เป็นแบตเตอรี่ตะกั่วกรดชนิดหนึ่งแต่ว่า มันเพิ่มความจุความโต ของแผ่นอันนี้รายละเอียดเดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปต่อไปว่าแบตเตอรี่รถยนต์กับตัวแบตเตอรี่ Deep Cycle เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงก็เอาไว้ก่อน สำหรับ <coughs> ตัวแบตเตอรี่ตะกั่วกรดของเราเรามาทำความเข้าใจกับมันก่อนว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไง ผมเข้าใจมาอย่างนี้นะ อย่างที่ผมได้พูดแหละก็คือผมเข้าใจมาอย่างนี้ ผมเข้าใจมาแบบนี้ก็คือว่า แบตเตอรี่ตะกั่วกรดเราเนี่ย มีทั้งหมดสังเกตเลยนับตัวที่เติมน้ำกลั่นก็ได้มันจะมี1 2 3 4 5มี6ช่อง ตัวฝาที่ได้เติมก็คือมี6ช่องช่องแต่ละช่องเนี่ยมันก็จะเหมือน เราเอา แบตเตอรี่เนี่ยเอาถ่านเนี่ยมาต่อกัน หลักการของมันมีแค่นี้ ครับ เดี๋ยวผมทำขั้วตรงเลยกันบวก นี่นะครับหลักการของมันมีอยู่ ก็คือเอาถ่าน มาต่อกัน6ก้อน 1 2 3 4 5 6 นะครับ ขั้วบวกตัวนี้ก็จะเป็นขั้วลบ นะครับ ผมเขียนข้างบนแล้วกันเนาะ ลบหัวนี้เป็นบวกอันนี้ก็ ลบ บวก ลบ บวก ลบ บวกลบ บวกลบ นึกถึงถ่านไฟฉายนะครับขั้วบวกมันก็จะเป็น ตุ่มๆแบบนี้ ครับ มันก็จะเป็นตุ่มๆแบบนี้ ครับ หลักการ ของแบตเตอรี่รถยนต์ก็เหมือนกัน การสร้างพลังงาน แรงดันที่ได้ ก็คือแต่ละช่องเนี่ยจะมี แรงดัน ขณะที่ชาร์จเต็มนะครับชาร์จเต็มที่ 2.1 ครับ 2.1 2.1 2.1 2.1 2.1 ครับทั้งหมดรวมกันที่ฟูลที่ขณะแบตเตอรี่เต็มเนี่ยที่ 12.6 นะครับทำความเข้าใจกับตัวเลขตัวนี้ให้ดี ตัวเลขตัวนี้เป็นตัวเลขสถานะแบตเตอรี่ที่ อุณหภูมิปกติไม่ร้อนแล้วก็ หยุดชาร์จ แล้วประมาณ 30 นาทีนะครับค่าปกติของแบตเตอรี่ใหม่ก็จะอยู่ประมาณ 12.6 ขึ้นไป แต่ไม่เกิน 12.8 หรือ 13 นะครับค่ามันจะคงที่อยู่ที่ 12.6 โวลต์นะครับโวลต์ หลักการมันมีอยู่แค่นี้แล้วทีนี้ข้างในมันมีอะไรบ้าง ข้างในมันก็จะประกอบไปด้วยนี่นะครับนี่มันจะต่อกันอยู่แบบนี้ มันก็จะมี ไล่ก็คือขั้วบวก ลบแล้วก็ตัวนี้เป็นสะพาน พอเรารื้อแบตออกมามันจะเป็นแบบนี้เป็นห้องๆตัวนี้สำหรับ แผ่นธาตุ แผ่นตะกั่วซ้อนๆกันอยู่ ครับเป็นแผ่นสำหรับ ทำแผ่นทำปฏิกิริยา ครับมันจะเป็นแบบนี้ ครับมันก็จะเป็น คนนี้เป็นบวกเขาเรียกชนิดแบตเตอรี่ที่บอกเวลาไปร้านแบตเตอรี่เขาบอกขั้ว L ขั้ว R นะครับเขาจะคิดจากขั้วบวกอยู่ด้านไหนนะครับอันนี้เขาเรียกขั้ว L ขั้วบวกอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ไล่ก็คือบวกมาเจอลบมาบวก มาลบมาบวกมาลบมาบวกก็คือ เหมือนกันนะครับกับตัวนี้ ครับเหมือนกัน เสร็จแล้ว หลายคนบอกว่าอย่างเงี้ยรู้แล้วว่ามันเป็น12โวลต์แน่ๆแล้ว มันสำคัญยังไงล่ะจะมาอธิบายทำไมก็แบตเตอรี่ก็คือแบตเตอรี่ซื้อลูกใหม่ก็จบมันไม่จบนะครับสำหรับงานโซล่าเซลล์เรา งานโซล่าเซลล์ของเรามันใช้แบตเตอรี่เนี่ย ลูกเนี้ย ลูกนี้ที่80เนาะ80 แอมป์เนี่ย80ผมคิดที่80แอมป์แล้วกันของเพราะว่าส่วนใหญ่รถยนต์จะอยู่ที่75ถึง90แอมป์นะแอมป์ R นะ แอมป์ R จะอยู่ประมาณนี้ แล้วทีนี้มันสำคัญยังไงล่ะ แบตลูกเนี้ย ถ้าซื้อก็ 3,000 ลงมานะครับ 3,000 ลงมาสำหรับแบตใหม่ สำหรับแบตใหม่เนาะ แล้วเราจะใช้งานมันได้ยังไงเขาบอกว่าค่า อะไร ค่า DOD Date of อะไรสักอย่าง duty อะไรเนี่ยแหละผมไม่แน่ใจเนาะคำศัพท์ข้อเนี้ย เขาบอกว่าแบตเตอรี่เนี่ย ที่80 แอมป์เนี่ย เขาบอกว่าสามารถใช้งานได้แค่นะครับได้แค่นะ ได้แค่ไม่เกิน 30 ถึง 50% ของความจุนะครับ แสดงว่าไอ้80 แอมป์เนี่ย คุณใช้ได้แค่เท่าไหร่ได้แค่40เต็มที่แล้ว เต็มที่ใช้ได้แค่นี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าใช้จนหมดเนี่ย แบตเตอรี่มันจะเสีย นี่คือข้อควรระวังสำหรับแบตเตอรี่ตะกั่วกรดนะครับ แล้วไอ้80 แอมป์ไอ้40 แอมป์เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ40 แอมป์เนี่ย40 แอมป์เดี๋ยวขอ เอาหน้านี้ไปก่อน40 แอมป์ทำอะไรได้บ้างเนาะ จากสูตรสามเหลี่ยมฆ่าไม่ตาย สูตรสามเหลี่ยมฆ่าไม่ตายบอกว่า อะไรล่ะผมจำไม่ได้แล้ว P ส่วน V อันนี้ I ไหม น่าจะประมาณนี้เนาะ I เราอยากรู้ P ใช่ไหมแล้วก็12 โวลต์เนาะ เมื่อกี้ได้เท่าไหร่40 แอมป์40 คูณด้วย12 โวลต์40 คูณ 12ผมโง่ทันที4แป๊บหนึ่ง 40 คูณ 12 หน่วยตัวนี้ก็คือ P นะครับ P เท่ากับ C อยากรู้ P นะครับ อยากรู้ P เราก็เอาปิดไว้ ก็เอา I คือกระแสคูณกับแรงดัน ก็จะเท่ากับ 40 คูณ 12 เท่ากับนะครับ เท่ากับ 480 วัตต์นะครับ พลังงานทั้งหมดของแบตเตอรี่ลูกเนี้ย ก็คือ 480 วัตต์ เท่านั้นเอง 40 วัตต์ทำอะไรได้บ้าง 40 วัตต์ก็ ต่อหลอดไฟ 48 วัตต์ ได้ 10 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง คิดง่ายๆเนาะ หลอดไฟ 48 วัตต์ได้ 10 ชั่วโมง ก็เท่านี้ <laughs> แล้วทำไมมันน้อยจัง มันน้อยก็เพิ่มสิ เพิ่มแบตเตอรี่ เพิ่มจาก 40 นี่คือ 1 ลูก ถ้า 2 ลูกก็จะเป็น 80 เนาะ 80 40 คูณ 2 เท่ากับ 80 80 มันก็จะเพิ่มมาเป็น 20 ชั่วโมง 20 ชั่วโมง อันนี้ คือหลักการคร่าวๆในการคำนวณ นะครับ แล้วต่อชั่วโมงล่ะ มันจะกินกี่ มันจะใช้ได้เท่าไหร่ แล้วก็ เรารู้แล้วเรามี 40 แอมป์ นะครับ 40 แอมป์เนี่ย ถ้าเราใช้ 10 แอมป์ต่อชั่วโมง โหลดอะไรที่ใช้ 10 แอมป์ต่อชั่วโมง 10 แอมป์ต่อชั่วโมงก็จะเป็น ปั๊ม 120 วัตต์ 120 วัตต์ เราอยากรู้แอมป์ใช่ไหมเราอยากรู้กระแสเราต้องปิดตัวนี้ไว้ ก็จะเป็น P คูณ P ส่วนเนาะ I เท่ากับ P ส่วน V V ก็คือ 12 โวลต์ 12 12 หาร 120 เท่ากับ อะไรไป10นี่คือหน่วยกระแส ที่ถูกต้อง มันเกี่ยวกับแบตเตอรี่ยังไง นะครับ มันเกี่ยวตรงที่ว่า มันเกี่ยวตรงนี้ นะ มันเกี่ยวตรงนี้ มันเกี่ยวตรง การใช้งานนะครับ การใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ย มันมีอายุอยู่ประมาณ2ปี นะ2ปีเนี่ยไอ้ 3,000 เนี่ย ก็ลองคำนวณดูว่ามันจะคุ้มไหมกับเปิดหลอดไฟได้10ชั่วโมงต่อวัน เนาะหลอดไฟ48วัตต์นะครับ หลักของแบตเตอรี่เนี่ยทำงานยังไงนะ เดี๋ยว ติดตามคลิปต่อไปแล้วกันคลิปที่2เนาะเพราะว่าคลิปนี้มันยาวแล้วนะครับ ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็สวัสดีครับ